สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระน่ารู้งานไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปแรกที่ผมลงนะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำท่อดำโชว์ แบบลอย เป็นท่อ PVC นะครับ ใช้อุปกรณ์ดำทั้งหมด ยกเว้นสวิตช์กับปลั๊กนะครับ ที่เป็นสีขาว ผมจะให้มาดูการวางท่อการวางแนวในการตั้งรับบล็อก รับท่อรับก้ามปูอะไรเนี่ยพวกเนี้ย ย้ำนะครับไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ ให้ดูเป็นแนวทาง อันไหนดีท่านนำไปใช้ อันไหนไม่ดีท่านก็ปล่อยผ่านนะครับเลื่อนผ่านไปเลย อย่าสนใจมัน เพราะว่าช่างที่เขาทำดีกว่านี้ก็มีอีกเยอะนะครับ ผมให้แค่มาดูการทำคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เขาเรียกว่าชั้นล่าง มีอยู่แค่นี้เห็นไหมครับ เริ่มจากตรงนี้เลย มันมายังไงนี่ครับ รับจากข้างบนมา เห็นไหมครับ จากชั้น2ตั้งบล็อกใหญ่ทำไมต้องตั้งบล็อกใหญ่สุด เพราะว่ามันจะมีห้องข้างๆนี้เพิ่ม จะมีโกดัง จะมีบ้านอีกหลังเลยสักอย่างเนี่ย ก็เลยทำเมนมารอมาจ่อไว้ เนาะเป็นห้องโรงรถหรือห้องน้ำอะไรสักอย่าง นะครับ การทำก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร ย้ำนะครับผมไม่ใช้ท่ออ่อน ลักษณะผมใช้ดัดอย่างเดียว แล้วก็เก็บนะฮะการเก็บสายการเก็บท่ออยู่ที่เราจะตั้ง จุด mark จุดโค้งจุดงอจุดรับสายของเราเอง นะครับ จุดทุกจุดที่ทำไม่ได้ตายตัวนะครับ ไม่มีการตายตัวจะดัดจะโค้งยังไงท่านตั้งรับเองละกัน นะฮะ ระหว่างข้ามคานผมก็ใช้ตัวบล็อกเจาะด้านหลังเข้าหากัน แบบนี้นะครับ ซึ่งช่างไฟทั่วไปเขาก็ทำกันแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปนู่นเห็นไหมครับ โอเค ทีนี้มาด้านฝั่งขวา นะครับ มันจะตัดกับปูนนิดนึงนะครับ ขาวเทาดำ เห็นไหมครับ เทาก็เทาไปเลย ตรงนี้ก็จะมีการตั้งรับสาย การใช้ข้องอการต่อตรงไม่มีการห้าม การใช้ท่ออ่อนก็ไม่มีการห้าม แต่การใช้ท่ออ่อนในการดัดโชว์เข้าโชว์มันจะไม่ค่อยสวย นะครับ นี่จะเป็นชุดสวิตช์ปลั๊ก เปิดเรียบร้อย มีปลั๊กอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นบล็อกขนาด 4x4 หน้ากาก6ช่อง ท่อก็ใหญ่นิดนึงนะครับ1กับ2เห็นไหมครับ การดัดการหลบการเข้าการสายอะไรเงี้ยมันอยู่ที่จินตนาการของช่างด้วย นะครับ มันไม่ได้มีคำว่าตายตัวนะครับ ศิลปะครับ งานศิลปะของการทำท่อ เนาะ อันนี้เราก็ดัดเห็นไหมครับ ดัดหลบดัดโค้งเข้างอ ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างมันเป็นแค่แนวทางนะครับ พอมาถึงฝั่งนี้ นี่ครับ การดัดการหลบการโค้งการรับโค้งไอ้พวกนี้มันอยู่ที่จินตนาการของช่างและหน้างานเป็นหลักนะครับ หลอด LED เขาซื้อมาให้นะ ชุดยาว การดัดการโค้งนี้นะครับการตั้งรับการตั้งก้ามปูที่ผมห่างก็อยู่ที่ประมาณ50 เซน นะประมาณนั้น พอมาถึงชุดนี้ หลายคนอาจถามทำไม ถึงไม่ตั้ง ทำไมถึงต้องตั้งบล็อก ก็ตอบแบบ เผื่ออนาคตนะครับเผื่อว่าเขามีเพิ่มมาทางขวา การตั้งบล็อกจะเป็นการอะไรที่ง่ายในการต่อการเพิ่มนะครับ การปูลงมา มีบล็อกมีปลั๊กขนาดนี้นะครับ ทุกอย่างมีตามขายตามท้องตลาดนะครับย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางในการทำ ประมาณนี้นะฮะ ดูภาพรวมก็จะสวย มาฝั่งนี้ เห็นไหมครับมีปลั๊กรับโค้งรับงอกัน ไปนู่นเข้าในห้อง นะฮะ นี่จะเป็นห้องเก็บของ พอเข้าในห้องปุ๊บก็เป็นห้องเก็บของ นะครับ โอ้โหลืมหนึ่งจุดหน้ากากอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ลืม <laughs> ปิดหน้ากาก เนี่ยประมาณนี้ใช่ไหม รับโค้งรับอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางในการทำนะไม่บอกดีที่สุดนะอย่าบอกว่าทุกอย่างต้องทำแบบนี้ไม่ใช่นะครับอยู่ที่ตัวของท่านเองนะในการจะวางแนวทุกอย่างวางท่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ การทำไฟท่อดำท่อขาวมีหลักเกณฑ์หลักการเหมือนกันท่อเหลืองก็เหมือนกัน ซึ่งช่างไฟเขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้แค่ให้ดูเป็นแนวทางในการทำเฉยๆนะครับเนาะ ก็แนวทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีสุดนะชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ